สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พามาเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ รอบสอง
เก็บอันสตรอเบอรี่รอบสองพี่น้อง รอบสองก็ยังงามคือเก่าอยู่ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งมื้อนี้ ก็มีเด็กน้อยมาเก็บนำนะคะเนาะเบิ่งวิวสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย วิวภูเขาเห็นบ่ งามคัก <laughs> พี่น้องเบิ่งเพิ่นลี่ดูหน่วยบักใหญ่ หนึ่ง โพดพ่อคักบ่ เดี๋ยวยายพรจะกินให้เบิ่งจักลูกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้เก็บซะก่อนพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้เอาเข้าปากดอกจักหน่อยพุ่นละ อันนี้งามคัก พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ มื้อนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้พี่น้องเบิ่งดู เบิ่ง ลูกใหญ่มากคุณน่ะพี่น้องมึงดู อันนี้เพิ่นบ่ทันได้สุกพี่น้อง จะหาลูกแดงๆนี่ ว้าวเบิ่ง เบิ่งเนี่ย งามคัก สวยงามมากเลย แต่มันงามมันแดงคักเด้อพี่น้องสตรอเบอรี่ เบิ่ง โอ้ถ้าไปไปร่องใหม่พุ่นพี่น้องร่องนั้นงามงามให้ไปเบิ่งร่องนั้นเนาะค่ะเนาะ ใหญ่คักสตรอเบอรี่ยังมาใหญ่คักใหญ่แน่เลยพี่น้อง <laughs> บาง บางลูกใหญ่อะไรก็เป็นตาย้านเด้พี่น้อง อ้าว ป๊าดหน่วยนี่เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืมเปรี้ยวปากเลย <laughs> เอ้ยเบิ่ง โพดพอสตรอเบอรี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ อันนี้คือสายพันธุ์ดอกอันน้อยๆพี่น้องนี่เบิ่ง ดกคักดกแน่ เบิ่งเพิ่นหน่วยน้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดแยมอันนี้พี่น้องสิแซ่บเอาไปเฮ็ดแยมนะคะนั่นน่ะ เห็นไหมดกคักดกแน่เห็นนะ คือบ่หวานล่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่หวานเด้อ มื้อนั้นมาหวานหวาน อันสตรอเบอรี่สุกบ่ทันคนแล้วเด้พี่น้อง อัน คนมาเก็บหลายก็สุกบ่ทันแล้วนะคะเนาะ โอ้ย ลูกใหญ่คักพี่น้องเอ้ย โพดโพ เบิ่งแหน่ ลูกใหญ่ๆแดงๆนี่เบิ่งแหน่ งามคักพี่น้องเบิ่ง โอ้ยหน่วยใหญ่โพดเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยใหญ่หลายก็เป็นตาย้าน พี่น้องเบิ่ง ลูกใหญ่สวยงามมากเลย แล้วว่าอันบักสตรอเบอรี่ฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะป๊าด หวานหวานพี่น้อง แซ่บคัก หน่วยหนึ่งสามคำพี่น้อง โอ้ย หน่วยใหญ่คักเลย สุกแดงงามงาม ใส่ละพี่น้องหน่วยใหญ่ๆนี่แม่ ฮัลโหลคริสตี สาวงามคัก
Muss man den fotografieren?
Ja, sehr gut und schön, ja.
Ja.
Ja, super. โอ้ย ฝรั่งเพิ่นก็มาเก็บคือกันเด้พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆแต่ว่าฝรั่งเพิ่นเก็บเพิ่นเอาขวนออกเด้พี่น้องเพิ่นย้านมันหนัก แต่ว่าของยายพรนั่นน่ะ เอาไปเทิงขวนพี่น้องเพราะว่า อันเวลาเราเอาไปใส่ตู้เย็นไว้มันจั่งค่อยได้กินหลายมื้อพี่น้อง พู้นน่ะ ป๊าดพี่น้องมึง พู้นน่ะ นั่นไง มีแต่ลูกใหญ่ๆ อ้าวเพิ่นบ่ทันได้สุกพี่น้อง แต่ละหน่วยก็โพดพออีหลีเด้พี่น้อง ต้นเพิ่นก็ต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปรอบก่อนน่ะพี่น้องยายพรเอาไปเฮ็ดอัน เฮ็ดอันใส่ไอศกรีมใส่โยเกิร์ตพี่น้องเอ้ยของแซ่บเลยเบิ่งแหน่ พี่น้องเบิ่งหน่วยนี่ มางามมาแดงดีคักแท้พี่น้องเดี๋ยวยายพรจะกินให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวยายพรจะหันกล้องกลับเนาะค่ะเนาะ อืมพี่น้อง เบิ่งลูกใหญ่ๆ อืม พี่น้องลูกหนึ่ง กินสามคำยังค่อยเบิด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย หม่องนี้แฮ่งงามคักพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งนี่ แต่ว่าจะหาเอาหน่วยแดงๆสุกๆนะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ งามคักเบิ่งเพิ่นลี่อยู่ข้างในเพิ่นเป็นหยังเบิ่ง ปาดโถส้วงนี่พี่น้อง งามคักเบิ่งนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆแดงๆ ว้าวว้าวว้าวสองหน่วยนี่คือใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ถ้าว่าเว้าโพดพี่น้อง มันสิบ่ได้ขีดหนึ่งคุณบ่พี่น้องความหนักของเพิ่นนี่ เบิ่งแน่โพดพ่อคัก โอ้ยสตรอเบอรี่ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้พี่น้อง เบิ่ง ในตะกร้ายายพรมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องยายพรหาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆเนาะค่ะเนาะ งามคักสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ อันสตรอเบอรี่ที่เพิ่นสตรอเบอรี่ผู้ดีพี่น้อง <laughs> เบิดแล้วเด้ เบิ่ง มื้อนั้นมายังได้หลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ละเบิดแล้วเด้ เพิ่นเก็บเบิดแล้วพี่น้อง สุกแดง ยายพรก็ได้เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องยายพรก็ จะกลับบ้านแล้วพี่น้องสิไปชั่งน้ำหนักว่าจะ มื้อนี้ได้จักโลเนาะค่ะเนาะมื้อนั้นได้หกกิโลพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ฮอดดอก โอเคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จ่ายไปสิบหกออยเจ็ดสิบเนาะค่ะ มื้อนี้สี่กิโลพี่น้อง ยายพรปั่นจักรยานมาเด้พี่น้อง เก็บปีละสองรอบสตรอเบอรี่พี่น้องเบิ่งวิวสวยๆงามๆนะคะเนาะวิวภูเขา ไปพี่น้องเฮาปั่นจักรยานกลับบ้านเลยบาดนี้ อันนี้ก็คือหญ้าถั่ว พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นแก่แล้วพี่น้องมึงดูเนี่ย แต่ว่าก็พอกินได้เนาะพี่น้องมึงดู เบิ่งเบิ่งดอกเพิ่นงามงามเด้ นี่ดอกดอกเพิ่นสิเป็นสีชมพูนี่งามพี่น้องเนี่ย อัน เอาไปกินกับป่นกับแจ่วนี่แซ่บเนาะค่ะเนาะ หญ้าที่กินได้ในต่างแดนพี่น้องเอ้ย เบิ่งกำลังงามๆเลย เบิ่ง อัน พองหญ้าพองผักพี่น้อง ร่วมกัน เบิ่งแหน่กำลังงามคัก หญ้าตั๊กแตน คือหญ้าหญ้าตั๊กแตนแมงม่าน่ะแม่พี่น้อง โอเคค่ะ ดอกหญ้า สวยงามมากๆเลยพี่น้องเบิ่ง